เขาทำไมอ่ะเขาอุตส่าห์มาถึงที่นี่
แต่เขาไม่ใช่
อย่าอย่าอย่าคุณอย่าเอาเรื่องของเราสองคนเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องอุดมการณ์ เรื่องของเราสองคนเนี่ยเรื่องเล็กแต่เรื่องของพรรคเนี่ยเรื่องใหญ่กว่าเยอะ ใช่ไหมครับพี่
ถูก
บอกให้ออกไปไง
เอานะสหายแม่ทราย วันนี้ถือว่าเป็นวันต้อนรับพวกเขาอย่าทำให้เสียบรรยากาศ
ให้ตายเถอะเพื่อน มึงนี่มันชั้นเทพจริงๆ
เฮ้ย กูว่าหนีกลับเถอะ
เออกลับเออ
ไม่กลับ
ต้องอย่างนี้สิวะ กลับเถอะ
เฮียจ้อ กูว่าไอ้กล้องแม่งเสร็จคอมมิวนิสต์แล้วล่ะ
กูสงสัยตั้งแต่อุ้มในปั๊มแล้ว
มาวัดแล้วก็เข้าใจนางวันแห่ดมกาวยังเข้าใจนางบ่ได้ ใส่ว่าสิบอสีกัน สอนยอดรัก
เมื่อจังสี่เพื่อหยัง
ไอ้มีเหตุผล
ต้องการไม่ให้พวกมึงอ่ะตั้งสมาคมไง
พวกมึง ตั้งสมาคมได้แต่เฮียต้องมีส่วนได้ไม่มีคำว่าส่วนเสีย
เสี่ยวจังไหนก็ว่ามา
กูต้องการเก้าอี้นายก สมาคม
ได้
ไปสอน
เฮ้ยไปสอน ข่อยให้เจ้าได้ แล้วเจ้าสิปล่อยพวกข่อยไปร้องเพลงตอนไหน
กูมีสัจจะพอมึงให้สัญญารับรองเฮ้ยปล่อยมัน โรเบิร์ต ครับผม สอนยอดรัก ใส่บอลติทิมกัน สุดๆเซ็นสัญญาซะเพื่อเป็นหลักฐาน
มือข่อยบ่ว่าง เอาตีนเส้นได้บ่
เฮ้ย
ไอ้ต้นสับ
โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยยืนน้ำพองแล้วตามมันไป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  ลงไปไปแล้วเอาตัวมาให้ได้เอ้า
นี่ เจ้าเห็นยังสอน ก็เมื่อที่สิดีของมันแล้ว
แต่สั่นกับสู้ให้มันหูดังหูแดงไปเลยไอ้
โอ้ย ไอ้โต้นไอ้สอนไอ้แสบโอ้ยบ้า
มา มันได้ตายห้องมาเลย
เฮ้ย มึงหยุดถ่ายรูปไงสัตว์เอ้ยกูเอง โอ้โห เอาโทษเลยอยู่ทำเหี้ยอะไรเราลุยเลย
มาได้อยากตายก่อนเข้ามาเลย
ลุย
อยากกินใส่อ้อนด้วยกันละ
โลโซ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 เฮ้ย
ไอ้สอน เฮ้ย
ไอ้เหี้ยสอน มึงฝันกูทำไมนี่หน้ากูยังเละไม่พออีกเหรอ สวยเคยเนี่ยสวยเคยเนี่ยสวยเคยเนี่ย
เข้ามา
มาเข้ามา
เฮ้ยพวกกูขี่เอ้ยมากันหลายตายซื้อใจซ้ำจะมีหมดเนี่ยเข้ามา
เข้ามา
ฮะ เฮ้ยบอกกูขี่
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า บักโจกเสียม มีด มาแล้วจ้า <laughs> โอ้ย มีแต่คนรอๆหน้าตาดีๆบักจกเสียมมีดมาใบบริการขาดกันมี <laughs> สนใจมีดบ่นี่นี่นี่ที่บอกใครนี่มีดเล่มนี่นี่ เป็นเล็กน้ำพี่สั้นดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่เหลือตกเรือหาจังใดกับพ่อ
มาสิแมงเอ้ยโลกวงตะกวงมึงก็บ่ไปขายเนาะ
เล่มนี่ นี่ ทำไมสงครามโลกครั้งที่สองพ่อข่อยไปสู่กับศัตรูกำลังลาดตระเวนอยู่นั่น ลาดตระเวนอยู่ยุ่งบินผ่านมาใส่มีดเล่มนี้ตัด เข้าขวงหัวใจของยุ่งตายก็มองเลย
เอาจังไดดีไอ้
สู่สองคนเราต้องย่าน ของมันมันบักกันที่หัวใจ